ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้าวันนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์ผลการเลือกตั้งในอินโดนีเซียกันกับรองศาสตราจารย์ดรจุลชีพชินวันโนอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะอาจารย์คะวันนี้เรายังมาใช้สถานที่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะอาจารย์ติดตามผลการเลือกตั้งของเอ่อผู้นำอินโดนีเซีย
สวัสดีครับ ครับ ที่เราได้พูดกันไปแล้วหลายครั้งนะครับแล้วก็มันสำคัญนะครับเพราะว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่อันดับสามของโลก
ใช่ค่ะอาจารย์คะ ค่ะ
รองจากอินเดียรองจากอเมริกา
ค่ะ
นะครับเรา
และเป็นประเทศประชากรมุสลิม
ใช่ที่ที่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับและเพราะการเลือกตั้งของเขานี่มันมีนัยยะอะไรหลายอย่างให้เราเห็นและที่สำคัญนะคืออินโดนีเซียก็เป็นหนึ่งในอาเซียนของเราด้วยนะครับซึ่งผมว่าเราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจให้มากขึ้นและเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ผมว่าเป็นไปได้อย่างเรียบร้อยทีเดียว
ที่ใหญ่ที่สุด ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ แต่ก็มีการประท้วงนะคะอาจารย์มีการประท้วงให้นับคะแนนใหม่
นี่ ไม่ มันเป็นเรื่องปกติแล้วมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับทีนี้ผลของการเลือกตั้งเนี่ยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับกกตอินโดนีเซียเขาก็ประกาศออกมานะครับก็เป็นตามที่คาดหมายกันแล้วครับคุณโจโกวิโดโดนะครับได้ตั้งเจ็ดสิบล้านเสียง
ค่ะ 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 ฝ่ายสามัญชน
นะครับ ครับฝ่ายสามัญชนจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับกับฝ่ายชนชั้นนำนะครับคุณโปรโบโวได้ประมาณหกสิบสองล้าน
<laughs> ฝ่ายสามัญชน ค่ะ อ่าค่ะ ชนชั้นไฮโซ
นะครับ
<laughs> หกสิบสองอู้ห่างกันประมาณแปดแสน
ก็ประมาณ ครับก็ห้า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กับประมาณสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเจ็ด
ทำนองเนี้ยนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเฉียดฉิวห่างกันประมาณนี้นับคะแนนใหม่แน่นอน
ก็ปรากฏว่าก่อนที่กกตจะประกาศเนี่ยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ท่านโปรโบโวก็ออกมาเลยนะครับบอกว่า จะไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วนะครับ
อืม
พูดง่ายคือไม่เห็นด้วยไม่ยอมรับนะครับแล้วก็
ค่ะ
คงจะนำเรื่องขึ้นสู่ศาลนะครับทีนี้ก็คงจะมีเวลาประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับในการพิจารณาว่าเป็นยังไงบ้างแต่ผมคิดว่าผลก็คงจะออกมา
ค่ะ แบบนี้แหละ
สามัญชนได้อีกนั่นแหละนะครับเพราะว่า
<laughs> ค่ะเพราะหลายหลายโพลก็ออกมาอย่างนั้นนะอาจารย์
ใช่ใช่นะครับและผมก็คิดว่าประชาชนเขาเลือกแล้วนะครับเขาอยากจะเห็นเพราะว่าเพราะว่าคุณคุณโจโก้เนี่ยนะครับเหมือนกับเป็นตัวแทนของประชาชนส่วนใหญ่คือเป็นชาวบ้านธรรมดานะครับที่ที่ขึ้นมาแต่ผมก็คิดว่า
ค่ะ อืม
งาน
งานหนัก
ไม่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 ธรรมดาเลยนะครับที่จะขึ้นมาเดือนตุลาเนี่ยนะครับก็จะมาเป็นประธานาธิบดีนะครับเพราะก็มีเวลาเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เตรียมงานแต่ที่ผมคิดว่าเขาที่เขาจะเจอปัญหาคือตอนนี้เศรษฐกิจของอินโดนีเซียแม้ว่าจะขยายตัวค่อนข้างมากในเวลาที่ผ่านมามันเริ่มชะลอตัวลง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีปัญหาหลายเรื่องถ้าด้านเศรษฐกิจเพราะเรื่องเรื่องที่สำคัญก็คือว่า ยังมีคนจนอยู่แยะนะครับในอินโดนีเซียเนี่ยนะครับแม้ว่าในช่วง
อืม ค่ะ
สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจจะขยายตัวมีการลงทุนมากขึ้นแต่ยิ่งเศรษฐกิจขยายตัวเมื่อไหร่ผมมีทั้งข้อสังเกตก็คือว่า
ช่องว่าง
ช่องว่างเออมันจะยิ่งขยายเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นปัญหาที่ที่น่าอกหนักใจอีกอันหนึ่งก็คือในอดีตที่ผ่านมาในอินโดนีเซียเขาอุดหนุนราคาสินค้าหลายๆอย่างโดยเฉพาะยิ่ง
ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ราคาน้ำมันนะครับน้ำมันที่เขาถูกมากลิตรละสิบแปดบาท
ค่ะ อ่าเหมือนมาเลเซียมาเลเซียก็ถูกค่ะมีน้ำมันเอง
ลองคิดดูสินะครับเพราะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเออมันจะเป็นที่ต้องปรับนะครับให้มันเป็นไปตามความเป็นจริงนะครับแต่แต่ลำบากอ่ะ
แต่ว่าก็ผู้นำแต่ผู้นำเองในเมื่อมาจากกลุ่มสามัญชนเองหญิงว่าเขาก็คงจะดูแลเรื่องปากท้องเป็นหลัก
ใช่ใช่นะครับเพราะว่า
ถ้าไปกดดันพวกฝ่ายธุรกิจมากก็จะมีปัญหาอีกถูกไหมคะอาจารย์
ถูกถูกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้มันเป็นมันเป็นไดเลม่ามันเป็นเงื่อมเขาควายที่ว่าเขาจะเลือกอะไรนะครับเอ่อจะจะคือแต่ยังไงมันต้องปรับราคานะครับมันต้องปรับราคาให้มันให้มันสะท้อนความเป็นจริงขึ้นมานะครับไม่งั้นรัฐบาลนี่แบกรับนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม มาอุ้มอืมไม่ไห่ว
เอ อสิบสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของของงบประมาณนะครับ
แล้วราคาจริงมันอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
ราคาจริงก็คงจะประมาณสักอีกเท่าตัว
อ๋อเหรอคะสามสิบ
ประมาณสักสามสิบกว่าบาท
กว่าโอ้ก็
เกือบเกือบสี่สิบนะนะครับนั่นก็คือราคาที่ที่มาขณะนี้มันสิบนะ
อุดหนุนอยู่ครึ่งหนึ่งเลยค่ะค่ะ
ครึ่งหนึ่งเลยนะครับแต่แต่เขาก็จำเป็นเราจะเห็นด้วยอินเดียเขาก็อุดหนุนกันนะครับอุดหนุนอาหารนะครับราคาอาหารของเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างถูกเพื่อให้คนอยู่ได้
ค่ะ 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 เพราะว่าคนจนเขาเยอะมาก
นะครับนะแต่แต่ผมก็คิดว่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่คุณโจโก้จะต้องต้องหาทางนะครับ
เป็นความท้าทาย
ทำทำยังไงอาจจะค่อยๆขึ้นไปอย่างอย่างน้อยๆแต่ช้าๆหน่อยนะครับและในขณะเดียวกันคือต้องหางานทำถ้าคนมีงานทำเนี่ยผมคิดว่าราคาสินค้าจะขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเขาก็พอจะรับไหวนะครับอันนี้ก็เป็นนั้นเรื่องเศรษฐกิจนี่เป็นเป็นปัญหาหนักอกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าคุณโจโก้แม้ว่าจะเคยมีประสบการณ์ในการเป็นผู้ว่าจาการ์ตาแต่มันอินโดนีเซียนะนะครับมันต้องโอ้โหนะครับมันเกาะตั้งกี่สิบเกาะนะครับคนตั้งสองร้อยกว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แต่ยังไงให้เอาใจช่วยอยากให้เขาประสบความสำเร็จนะครับอีกอันคือเรื่องสังคม
ค่ะ ค่ะ อาค่ะค่ะ อืม อัน ค่ะ เกาะแก่งเยอะแยะประชากรมหาศาลใช่ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพักครู่หนึ่ง
นะครับ
อันนี้มีหลายเรื่องที่รอพิสูจน์ความสามารถของว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ล่าสุดของอินโดนีเซียอยู่ เดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
ที่เบนซ์ทองหล่อมีทั้ง จี แอล เอ ซี แอล เอ และ A-Class ให้ท่านทดลองขับ หรือจะเป็น เอส แอล เค ซี แอล เอส อี สามร้อย Hybrid
เบนซ์ตู้วีโต้ใหม่ แถมฟรี คอนโซล วี ไอ พี ทีวีพร้อม partition ทุกคัน เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี สอง แห่งเท่านั้น รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันละครับ
สิ่งที่คุณจะได้กินคืออะไร เชิญครับ
หอมซุปปลาแห้ง
เนื้อเนียนนุ่ม
เครื่องนี้ครบ ซี พี ไข่ตุ๋นครับ
รู้ได้ไงว่า ซี พี อ่ะ
ถ้วยนะ
ไม่เห็นเหรอ
เนี่ยโลโก้
ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ซี พี Easy Snack
สยามประเทศเป็นปึกแผ่นมาอย่างยาวนานจากการบริหารบ้านเมืองและการดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิด ในวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ณ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในสมัยรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นเป็นครั้งแรก เพื่อให้ข้าราชการได้ใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้น ดังอินทนูที่ติดอยู่บนบ่าของชุดสีกากีที่คอยเตือนใจกำนันและผู้ใหญ่บ้านทุกคนที่จะต้องทำหน้าที่เพื่อประชาชนอย่างทุ่มเท กำนันและผู้ใหญ่บ้านจึงถือว่าเป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรีแห่งการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนอย่างแท้จริง
ซื้อไส้กรอกบูชเชอร์วันนี้ ลุ้นบินลัดฟ้าไปเที่ยวเยอรมันกับชมพู่ ตัดโลโก้บนซอง ส่งมาที่ตู้ปนสามสี่ห้าปนสลาดพร้าว กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า สิงหาคมนี้
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
โอกาสพิชิตเงินล้านของหนูน้อยตัวนิดมาถึงแล้ว กับการเปิดรับสมัครน้องๆอายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบสอง ปี ที่มีความสามารถเพื่อคัดเลือกแข่งขันในรายการตัวนิดพิชิตล้านซีซั่นห้า ในวันที่ สอง และ สาม สิงหาคมนี้ เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม เก้า ศูนย์ เก้า เงินล้านรออยู่
ช่วยคิดช่วยทำโดย ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ สมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวัน ขอเชิญเข้าร่วมการแข่งขันโบว์ลิ่งการกุศลสาธิตปทุมวัน ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ สิบสอง ในวันเสาร์ที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่บลูโอริทึมแอนด์โบว์ชั้น ห้า สยามพารากอน ติดต่อสอบถามรายละเอียดที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง แปด สาม ห้า ศูนย์
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกับอาจารย์จุลชีพกันต่อเรื่องของว่าที่ผู้นำคนใหม่ของอินโดนีเซียนะคะมีความท้าทายหลายเรื่อง
ครับ
ทั้งเรื่องของการที่จะดูแลเรื่องนโยบายปากท้องของประชาชนที่อาจจะต้องมีความขัดแย้งกันอยู่
ครับ อือฮึ
ทั้งเรื่องของการคงราคาให้ ประชาชนจำนวนมากไม่เดือดร้อนเพราะความยากจนยังมีอยู่เยอะ
ครับ
กับทำไงให้ประเทศขับเคลื่อนต่อไปได้
นะครับ ใช่ใช่นะครับครับ
การไปอุดหนุนจนเกินความเป็นจริงก็อาจจะทำให้ยากลำบากได้เหมือนกันนะคะ
ถูกต้องนะครับยังมีอีกปัญหาหนึ่งที่ยากเหมือนกันก็คือปัญหาสังคมการคอร์รัปชันนะครับเราก็เรา
ค่ะ แต่วันนี้มีทุกประเทศเลยเนาะ
เราก็ได้เราก็ได้ยินนะครับ
คอร์รัปชันเนี่ยนะคะ
ว่าว่าอินโดนีเซียในคอร์รัปชันแทบทุกหัวระแหงนะครับทุกระดับเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ที่จะดูซิว่า
ค่ะ
โจโก้จะดำเนินการยังไงนะครับ
ค่ะ
จะเอาแบบรุนแรงแบบในเมืองจีนไหมนะฮะ
อ๋ออันนั้นเขาเป็นเผด็จการ
อันนั้นก็เป็นเผด็จการอันอันอันนี้ก็ลำบากแต่ผมก็มันต้องแสดงออกนะครับว่าเห็นความสำคัญในเรื่องนี้แล้วว่าจะปฏิรูปสาธารณสังคมยังไงบ้าง
คอมมิวนิสต์ค่ะ อืม ค่ะ
แต่อีกปัญหาหนึ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านี้ก็คือปัญหาการเมืองนะครับเพราะว่า
ค่ะ
แม้ว่าตนเองจะจะได้รับแมนเดตนะครับจากขึ้นมาก็ตามเนี่ยนะครับแต่อำนาจตนเองในพรรคนั้นไม่มีนะครับเพราะไม่ใช่พรรคของตัวนะครับเป็นคล้ายๆเป็นเป็นพรรคของคุณเมกาวตีนะครับแต่ตอนนี้นะครับตอนตอนตอนนี้ก็มีรูปผู้หญิงอีกคนหนึ่งนอกจากคุณเมกาวตีแล้วเนี่ยนะครับก็คือลูกสาวคุณเมกาวตีนะครับชื่อเท่มากเลยเออชื่อป่วนนะครับ P U A N เนี่ยนะครับมา
ชนะเสียงข้างมากอ่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อืม เดี๋ยวนะ ชื่ออะไรนะคะ พี ยูเอ เอ็น เออป่วน
ป่วนนะครับชื่อป่วนมามหาราณี
ความความหมายไม่ได้เหมือนไทยใช่ไหมคะป่วน
นะครับก็ก็เป็นผู้หญิงที่มีบทบาทค่อนข้างมากในพรรคในพรรคนี้นะครับทีนี้ทีนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวคุณแม่เมกาวตีจะเอาอย่างนี้นะครับคุณลูกป่วนจะเอาอย่างนั้นเนี่ยนะครับและโจโกโวจะทำยังไงนะครับเพราะโจโกโวนะครับอัน
เออค่ะ ไม่จะกลายเป็นนอมินีเป็นหุ่นเชิดหรือเปล่าใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่อันอันอันนี้ก็ก็ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่เหมือนกันนะก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณโจโกโวจะสามารถที่จะชี้ให้เห็นว่านะครับเขาตัดสินใจเรื่องต่างๆเนี่ยตัดสินใจบนนะครับความความถูกต้องนะครับประโยชน์ของประเทศนะครับไม่ใช่เพราะว่าถูกคุณคุณแม่เมกาวตีสั่งมาเรื่องว่าคุณลูกนะครับปวด
ค่ะ คุณลูกป่วน <laughs> แต่ไม่ไม่ใช่คุณแม่ของและคุณลูกของเอ่อผู้นำคนใหม่นะคะไม่เกี่ยวข้องกันเป็นผู้สนับสนุน
สั่งมานะครับ นะครับนะนะแต่แต่คือคือ ใช่นะครับเป็นเป็นหัวหน้าพรรคนะครับเป็นหัวหน้าพรรคนะครับอันอันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องจับตามองเหมือนกันนะครับว่าว่าโจโกเพราะฉะนั้นเขาจะเจอหลายปัญหาทีเดียวนะครับในการบริหารจัดการประเทศที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็แต่ผมก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็น่าจะสามารถจัดการได้แต่ผมว่าในช่วงปีแรกเนี่ย
ผู้สนับสนุนเป็นหัวหน้าพรรค ค่ะ อืม ค่ะ
ต้อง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 
ให้กำลังใจ
ให้ให้กำลังใจเขานะครับแล้วก็
หวังว่าจะเป็น honeymoon period
ฮันนีมูนอาจจะไม่นานมากนักนักนะครับผมคิดว่าตอนนี้ฮันนีมูนก็สั้นๆตอนนั้นแหละถ้าเราเราเราดูกันแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ <laughs> ทุกทุกที่นะค่ะ ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็ค่อนข้างกังวลอยู่พอสมควรแต่ก็คิดว่านะครับทุกคนเนี่ยขณะนี้ให้โอกาสคุณโจโกโวนะครับทั้งมหาอำนาจก็ดีนะครับคนในประเทศเขาก็ดีเพราะเขาอยากให้ successful อยากให้ประสบความสำเร็จเพราะว่านี่เป็นของใหม่นะนะครับในอินโดนีเซียนะครับและผมก็คิดว่ามันก็อาจจะเป็นตัวอย่างให้อาเซียนได้เห็นนะครับว่าว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำได้นะอย่างนี้นะครับคนธรรมดาสามารถที่ขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้นะครับเป็นเป็นตัวอย่างที่ผมคิดว่าหลายๆประเทศนะครับน่าจะจับตามองน่าจะศึกษาแล้วก็แล้วก็แล้วก็ดูเรียกรูปแบบเขานะครับเพราะว่าอินโดนีเซียเพิ่งเป็นประชาธิปไตยได้ไม่นานนี่เองนะครับแต่เขาก็นะครับทุกฝ่ายก็ก็รับกติกาพอสมควรนะนี่ผมเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ หรือว่าเขาปลูกฝังมา
นะครับ
มาก่อนหรือว่าเรียนรู้จากการที่
ผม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  ผมคิดว่าเขา
ชาติตะวันตกเข้ามา
คงจะเห็นเขาจะเห็นเขาจะเห็นจากหลาย ๆ ประเทศด้วยนะครับว่าว่าถ้าหากว่าไม่รับกติกาแล้วเนี่ยนะครับ
อ่า มันวุ่นวายขนาดไหน
มันจะวุ่นวายขนาดไหนนะครับการรับกติกาก็หมายความว่าคุณไม่เห็นด้วยนะครับแต่มันก็ยังมีช่องทางที่เป็นไปตามกฎหมายให้อยู่สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับอย่าใช้ช่องทางที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อวันพรุ่งนี้ดีกว่ากับเรื่องราวของ
ผมคิดว่าอันนั้นสำคัญ ครับ อีกประเทศหนึ่งคือกัมพูชานะครับ
เพื่อนบ้านของเรากันบ้างกัมพูชานะคะจริงๆแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลไทยกับกัมพูชาเนี่ยดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่ว่าใครมาเป็นผู้นำแต่ว่าเมื่อเป็นรัฐบาลทหารแล้วเนี่ยนะคะต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรความสัมพันธ์จะดูดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกับอาจารย์จุลชีพกันละกันค่ะวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการช่วยคิดช่วยทำแล้วนะคะนี่กราบขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรจุลชีพชินวันโนอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะวันนี้กลับไปที่สถานีวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับครับ ครับ ครับ
จบจากช่วยคิดช่วยทำแล้วค่ะ